สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้านะครับมาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วนะสำหรับช็อตเด็ดในชุดเช้านี้นะครับต้องขออนุญาตใช้คำว่านะครับนะเป็นพระที่นะครับนะจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับ ราคาเริ่มต้น 300 บาทนะครับพี่จ๋า300 บาทนะครับรวมส่งนะครับพร้อมส่งนะพี่นะนะครับ เก็บเงินปลายทางเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าจะส่งใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ รายการแรก เดี๋ยวลองรับชมดูนี่นะครับรายการแรกทางเราจะเป็นอะไรเป็นเทวรูปเลยดีกว่านะครับ เจ้าของเขาเลี่ยมไว้นะครับแนวเลี่ยมเก็บไว้เดิมๆเลยพี่เป็นเทวรูปช้างอาจจะมีการหลุดกรอบบ้างนะครับ ฟังเสียง เนี่ยอาจจะมีการหลุดกรอบบ้างนะครับต้องบอกกับพี่สมาชิกไว้ก่อนนะครับเพราะเป็นเนื้อสำริด นะครับเป็นสำริดเลยนี่เก่าจริงครับพี่ดูสาขึ้นเลย นะครับเป็นช้างเทวรูปสำริดเลย นะครับ ซึ่งเป็นแบบเขาเรียกศิลปะนครนะครับพี่ศิลปะนคร อันนี้เก่ามาก ไม่ใช่เก่าธรรมดาพี่เก่ามากนะครับ เอาไป300บอกแล้วนะครับ เช้าเช้าพี่ราคาไม่แรงอย่างที่พี่ๆคิดนะครับพี่จ๋าราคาไม่แรงอย่างที่พี่ๆคิดนะครับ ไปกันต่อ สำหรับองค์ต่อไป นะครับพี่ไปต่อเลยนี่หลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้ผมดูเป็นเนื้อว่าน97นะ เห็นไหม ผมดูเป็นเนื้อว่าน97นะ เนี่ย ไม่ธรรมดานะพี่นะนะครับไม่ใช่ธรรมดานะ ผมดูเป็นเนื้อว่าน97นะครับ300ผมบอกแล้วเช้ามา จัดให้เอาใจสำหรับผู้ที่ตื่นเช้าหน่อยเนี่ย <laughs> เอาใจสำหรับผู้ที่ตื่นเช้าหน่อยนี่องค์นี้เนี่ย มีคล้ายๆตัวคอระฆังเห็นไหมคอระฆังหล่อโบราณนะพี่คราบดินยังติดอยู่เลย อันนี้พระแท้แน่นอน แต่ผมหาที่ไม่เจอพี่ เนี่ยครับพี่จ๋าผมหาที่ไม่เจอพี่แต่แท้แน่นอน ใครรู้หรือดูเป็นนะโคตรได้เปรียบเลยพี่องค์เนี้ยนะเอา300 บาทเนี่ยผมบอกแล้ว เช้ามานะครับแล้วราคาแบบ หิวโหยอ่ะราคาแบบหิวโหยจัดให้เลยนะครับ องค์นี้พอทาครับพี่นะครับ อาจจะหล่อแบบเป็นเม็ดผดเม็ดเดือดหน่อยนะครับ แต่ดูง่าย เข้าขี้บงขี้เบ้าเดิมๆในพี่นาน้ำเน้นยาวนี่นะเป็นพระที่ดูง่าย เห็นไหม ดูง่ายได้ชัดเจนนี่เป็นรอยแกะนะแกะออกจาก กรอบนะครับเอา300พอทาวัดพเนียงแต่หล่อรุ่นแรก แนวหล่อรุ่นแรกเอาไป300 บาทนะครับ แล้วก็พระทบพี่พระทบแท้นะนี่ดูเนี่ย เป็นหล่อโบราณเนี่ยพี่นะครับเป็นหล่อโบราณเนี่ยพี่เขียนด้านหน้าชัดเจนพี่ดูกระแสโลหะน่าจะมองออกนะครับพระเกพระแท้นะครับ แยกกันเป็นอยู่แล้วนะอันนี้ผมไม่ต้องอธิบายเบื้องต้นอะไรมากมายนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นกันอยู่แล้วนะเนี่ย น่าจะมองออกพี่นะครับพระแท้แต่ผมบางทีผมไม่ได้เชี่ยวชาญวัด นะครับเนี่ยอุดด้วยเนี่ยบางทีผมไม่เชี่ยวชาญวัดหรอกนะครับเพราะว่าบางทีผมก็ได้ไม่เป็นทุกพระนะครับ คือเราดูเบสิกเบื้องต้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะพระไม่เก๊นะครับ เราก็จัดให้เอา500พี่นะพระทบ500 บาทแต่กิ่งลั่นมากฟังเนี่ย โอ้โหโคตรลั่นนะครับโคตรลั่นนะครับ ไปกันต่อนะครับองค์ต่อไป สำหรับองค์ต่อไปนี่พี่นะเป็นอันนี้จะเป็นลูกอมนะครับนะลูกอมเขาเขียนไว้นี่ด้านล่างเนี่ยเขาเขียน ลูกอม พลายฟ้าหรืออะไรเนี่ยหลวงพ่อเงินพี่เงินบางคานนะ24 กว่าเป็นลูกอมครับพี่ นะเป็นลูกอมหลวงพ่อเงินผมเพิ่งเจอลูกแรก นะครับพี่มีเสียงเลยนะ ผมเพิ่งเจอลูกแรกครับพี่นะครับด้านหลังเป็นพระปิตาไอ้เก๊ไม่เก๊แน่พี่นะครับเพราะว่ามันไม่มีให้ลอกเลียนแบบนะครับ เพราะว่าไม่มีให้ลอกเลียนแบบไปเก๊รูปหล่อเก๊เหรียญดีกว่านะครับแบบนี้ไม่น่าเก๊นะครับเพราะว่าไม่รู้จะทำเก๊มาเพื่ออะไรนะครับมีเสียงด้วยเหมือนประหลอดกอให้เคยเห็นไหมเคยเห็นประหลอดกอมันเขาเรียกเก็บไว้ใช้ไงเอา500นะครับผมเอา500 บาทนะครับแล้วก็เตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเตารีดเนื้อเหลืองหล่อวัด นะครับพี่เตารีดเนื้อเหลืองหล่อวัดนะครับเป็นการหล่อวัดที่มีคุณภาพและมีความชัดเจน นี่คือ หล่อวัด300นะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดออกแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดออกแล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวตัดให้พี่ได้รับชมแล้วจะตัดออกเลย เนี่ย นี่ดูเนี่ย เดี๋ยวตัดออกให้แบบเห็นเลยพี่อุปคุต เห็นไหมนี่รูปหอยนะเคยเห็นหอยขมไหม <laughs> นะครับเคยเห็นหอยขมไหมนี่เลยพี่ยังไงยังงั้นเลยนะครับพี่ยังไงยังงั้นเลยเนี่ย เอา300อุปคุตก็เอา300นะครับผมบอกนะหัวใจคนรอบเช้าเนี่ยนะแล้วก็อันนี้เป็นพระร่วงกู่ทางพระนะครับพระร่วงกู่ทางพระครับพี่ อันนี้แท้ดูง่ายนะพระร่วงกู่ทางพระเนี่ย โอ้โหออกเขียวเลยพี่อันนี้น่าจะอยู่กู่นะพี่นะกู่เดิมๆเลยอะนะครับอยู่กู่เดิมๆเลยเอา500กู่ทางพระนะครับพระร่วง พิมพ์เข้าไปดูได้เลยพี่กู่ทางพระจริงหรือเปล่านะพิมพ์เข้าไปดูได้เลยในรอบเช้านะพี่นะอันนี้ผมจำได้ นะพี่จ๋าอันนี้ผมจำได้ นะครับเราก็นะครับสำหรับองค์ต่อไปองค์นี้น่าจะเป็นปู่สุขครับพี่นะครับก็เป็นตัดชิด โอ้โหดูง่ายไหมดูดิตัดชิดเอา300นะครับตัดชิดเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็เมฆพัดนะครับองค์นี้เป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัดรูปทรงแบบ ต้องใช้คำว่าด้านหลังเขามันมากเลยนะพี่ลองดูเลยด้านหลังนี่เขาจานเป็นแถวแถวแถวแล้วมันมากคือไม่ใช่ทางโซนหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้อาจจะเป็นทางหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยางอาจจะเป็นบ้านยางนะครับอาจจะเป็นทางโซนนั้นพระแท้นะพี่ พระแท้นะเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับเราก็หลวงพ่อไป เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปเดี๋ยวพี่จ๋าพ่อไปวัดกำแพงนะพี่ เนี่ยจ้าพี่จ๋าพ่อไปวัดกำแพงนะดูดิ เดิมๆเนี่ย พ่อไป300พ่อไปเหรียญเสมาอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเนี่ย300 บาทซุ้มกอพิมพ์เล็ก ซึ่งถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้ไปใช้พุทธคุณพี่ดูเนื้อได้เลย เนื้อชัดเจน เนี่ย เอา300 บาทแนวซุ้มกอพิมพ์เล็ก300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็พระกิ่ง องค์นี้นะครับเป็นพระกิ่งวัดบวร นะจริงๆเลยพี่ดูเนื้อเด่นนะครับเนื้อออกน้ำทองเลยนะจริงๆนะพี่เนื้อออกน้ำทองเลยพี่ดูเด่นไหมนะครับนะเป็นพระกิ่งนะครับโอ้โหสวยงามเลยพี่นะครับอุดเดิมๆด้วยออกวัดบวรนะครับอุดเดิมออกวัดบวรครับพี่นะครับองค์นี้นะพี่นะครับขอราคาเบาๆแบ่งปันเลยนะเอาไป500 บาทนะครับวัดบวรพี่นะ500 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับท้าวเวสสุวรรณครับพี่นะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ นะครับเจ้าพี่จ๋า ท้าวเวสโอ้เจ้าคุณศรีสนนะพี่นะดูเนื้อได้เลยเนี่ยเป็นไงเนื้อชัดๆนี่ส่องจี้จี้ในยามเช้านะครับน่าจะมองเห็นเนื้อนะครับพี่ๆจ๋าพี่ๆน่าจะมองเห็นเนื้อและน่าจะตัดสินใจกันได้นะครับโลหะแบบนี้ครับพี่ๆ24 กว่าแน่นอนนะครับผมเอาเบาๆเช้าๆนะ300นี่ครับพี่สุดยอดแล้วล่ะนะครับของวัดสุทัศน์นะเจ้าคุณศรีสนนะครับได้หลายนะพี่นะสวยๆอ่ะอันนี้คือแบบแบ่งพุทธคุณกันนะครับในยามเช้าแล้วก็องค์นี้พี่25 ศตวรรษเนื้อตะกั่ว อันนี้25 ศตวรรษเนื้อตะกั่วโอ้โหพี่ดูเดิมนี่ดูเดิมดูง่ายเลยดูเนื้อนี่เป็นไง เนี่ย25 ศตวรรษครับพี่ นี่ โอ้เดิมเดิมกว่านี้ไม่มีนะเดิมกว่านี้ไม่มีนะหลังร่องลึกเห็นไหมดูหลังเนี่ยแม่ร่องแล้วมีเส้นขนแมวพี่ลองไปเทียบดูได้เลยนะครับตามตำหนิตามตำรานะครับองค์นี้เหมือนจะ อันนี้คืออะไรอะ อะไรวะเนี่ยสออะไรวะเนี่ย <laughs> สอมีรอยเขียนไว้ด้วยผมเอา500นะครับมีรอยเขาเขียนอะไรไม่รู้เนี่ย สอ30 D7 อะไรไม่รู้นะครับลองดูแล้วกันนะผมก็ไม่เป็นเหมือนกันพี่เอาไป500 บาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นงอแม่นางกวักนะครับหลวงพ่อเดิมนะ จนเหี่ยวจนย่นจนเป็นธรรมชาติหมดแล้ว นะครับจนเหี่ยวจนย่นจนเป็นธรรมชาติหมดแล้วพี่300 บาทนะครับหลวงพ่อกึ่นวัดดอนนะครับเป็นพระกิ่งครับพี่นะครับโอ้ยกระแสเนื้อแห้งๆเก่าๆซีดๆนะครับกระแสเนื้อแบบนี้ ยังไงก็ต้องจัดนะครับยังไงก็ต้องจัด แบ่งปะ300พ่อกึ่นวัดดอน นะพี่นะพ่อกึ่นวัดดอนแล้วก็องค์นี้ครับพี่องค์นี้ก็สวยจัดนะครับนี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่ๆดูเนื้อเนี่ยองค์นี้พี่นะหลวงพ่อพรหมรุ่นฟ้าผ่า นะครับพี่หลวงพ่อพรหมรุ่นฟ้าผ่านะครับหมึกเดิมๆเลย รุ่นฟ้าผ่านะโอ้โหอย่างนี้ไม่เดิมเหรอเอาไป300 บาทนะครับฟ้าผ่า ในฟ้าผ่าก็จัดให้ที่นะครับราคาเบาๆนี่ปิดตาพังประการนี่น่าจะเป็นเนื้อออกเนื้อแร่นะครับพี่ๆเนื้อออกเนื้อแร่นะดูดิ ใช่ไหมเนี่ยดูเนื้อดิพังประการครับพี่ ปิดตาสายใต้นะครับที่ใครๆหลายท่านก็ถามหานะครับ ก็นี่เลยพี่พังประการดูง่ายๆน่าจะเป็นเนื้อแร่นะออกแร่นะ ดูนิ้วดิดูนิ้วดูมือดูร่องเนี่ยเอา300 300 บาทนี่300ให้รัวๆเลยนะครับไม่เคยขาดจัดให้ตลอดนะครับแล้วก็องค์นี้ จริงๆอ่ะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับปี2500นะครับอันนี้ก็ดูง่ายนะ อุดเดิมด้วยนะครับได้มานี่คือดูง่ายอุดเดิมด้วยเอา300 300แล้วก็ เหรียญนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญของ เป็นเหรียญของพระศรีอาริยะโปรดสันพินวัดอินนะครับเอาง่ายๆคือเหรียญวัดอินนั่นแหละนะครับแต่คือผมไปแกะของเขาออกมาก็ยังไม่ได้ล้างนะดูดิเหือใครก็ยังเกาะติดตับติดอย่างแน่นๆอยู่นะ เอา300วัดอิน เบาๆไป300 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิมพี่เนื้อปากก้านะ นะครับที่พี่เห็นอยู่นี่คือเนื้ออาปาก้านะครับ ไม่ใช่เนื้อทองเหลืองนะมันจะขึ้นเป็นสาพี่ นะครับพี่จ๋าเขาจะขึ้นเป็นสาของเขา ความตึงความคมนี่ต้องยกย่องของเขาเลยอ่ะพี่นะครับตึงเปี้ยะนะครับรูปหล่อเบอร์ต้นๆเลยนะของประเทศเลยนะนะครับรูปหล่อปั๊มนะ เนี่ยดูดิ เอา500นะครับรูปหล่อปั๊มนี่เบอร์ต้นๆของประเทศเลยนะครับยอดนิยมครับพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เหรียญ นี้ก็คมกิ๊บเลยดูเนี่ยนะครับรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเปิ่น นะครับปี19นะครับเขาเรียกว่าเสือตดปะเนี่ยมีขีดเนี่ย <laughs> ใช่ไหมเรียกว่าเสือตดไหมนะครับโอ้โหขีดเดิมๆเลยพี่นะครับร่มดำก็แห้งฟอนต์ตัวหนังสือปลาเป็นแท่งๆๆๆเลย300 บาทนะครับ300แล้วก็โอ้โหนี่พระรอดนี่ถ้าไม่แกร่งจริงนี่ทางนี้ไม่จัดแน่นอนดูเนี่ยดูความแกร่งความแห้งความเก่านี่พี่นะเนื้อนี่ย่นเลยเห็นไหมนะครับเนื้อด้านหลังรอยนิ้วมือห่างๆรอยนิ้วมือแบบว่าเขาเรียกรอยนิ้วมือย่นอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่ารอยนิ้วมือนี่เหี่ยวย่นเลยพี่ย่นเป็นหนังช้างเลยเอาไป500 บาทนะครับพระรอด แล้วก็เป็นพระปิตาเนื้อเมฆสิทธิ์ครับพี่นะครับได้เขียวเหนียวซับนะครับพี่จ๋าเขียวเหนียวซับพระปิตาเนื้อเมฆสิทธิ์ นะครับจัดว่าเด็ดปะจัดว่าเด็ดไปพี่300 บาทนะครับเมฆสิทธิ์เพราะมันแหลม นะครับโอ้โหนี่อยู่ในเขาเรียกอยู่ในเลี่ยมโบราณพี่นะเลี่ยมเก่าเลี่ยมเก็บของเขาแหละเพราะมันแหลม นะครับเพราะมันแหลม จริงอ่ะองค์นี้พี่นะครับสวยแล้วเป็นธรรมชาติดูดิ นะครับพี่ดูการหล่อเนี่ยเพราะมันแหลมอ่ะ นะครับพี่จ๋าพี่ลองดูการหล่อเนี่ยเอา500เพราะมันแหลม สวยเดิมธรรมชาติดีนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นนางพญาครับพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์นางพญาพิมพ์สังกติไหม พระแท้นะพี่ดูดิเฮ้ยพระแท้นะ อันนี้ไม่ได้แกะกรอบเก่าออกเลยพี่ให้เห็นก่อนว่าของที่เราได้มาคือเดิมจริงนะพี่นะผมเอา900เนี่ยแบ่งให้เลยพี่นี่คือการเลี่ยมมาเดิมๆจริงๆพี่น่าจะเป็นพิมพ์สังกตินะดูดิ นางพญาโหนี่จี๊ดจริงเนี่ย เอาไป900 บาทนะครับแล้วก็ซุ้มกอ นี้เป็นน่าจะเป็นพิมพ์ไม่มีกระหนกพิมพ์กลางไม่มีกระหนกนะครับ ก็จริงๆเลยต้องใช้คำว่าเขาสวยนะพี่นะหลังปาดเดิม เขาสวยและหลังปาดเดิมเอา เอาไป300ซุ้มกอไม่มีกระหนกนะครับแล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญ จริงๆเหรียญนี้เป็นของหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าออกวัดโพ ปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่ตะกั่วแบบนี้ยังไงก็ถึง นะครับตะกั่วแบบนี้ยังไงก็ถึงพี่หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่ออกวัดโพ เอา เท่าไหร่เอา500นี่ง่ายๆดูง่ายๆเลยเนี่ยอยากได้ไว้ใช้บูชาจัดไปเลยพี่ราคานี้นะครับยังไงพี่ๆก็คุ้มนะครับไปหาซื้อได้เลยนะครับยังไงก็ไม่มีองค์นี้เอา900พี่องค์นี้นะซุ้มกอดูง่ายเนี่ยกูพิกุลเนี่ย นะครับกูพิกุลเนี่ยดูเนื้อได้เลยเนี่ยชัดเจนแล้วกรอบแบบนี้คือผมว่าไม่อยากไปแกะของเขานะครับพอแกะไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะหาว่าพระไปปรุงแต่งไปทำไปบิ้วไปอะไรมานี่คือเดิมๆของเขาที่เขาแขวนที่เขาใช้กันเลย จัดไปดิพี่900ราคานี้นะครับเป็นโปรโมชั่นช่วงเช้านะ900 บาทนะครับ900แล้วก็องค์นี้เป็น จริงๆองค์นี้เป็นบางขุนพรหมพี่พิมพ์เดี๋ยวผมดูให้พิมพ์อกคุดนี่ครับบางขุนพรหมอันนี้เป็นกรุใหม่พิมพ์อกคุดดูง่ายๆเลยพี่นะครับคาบกูแบบหนาแน่น นะครับพี่จ๋าคาบกูแบบหนาแน่นนะครับโอ้โหองค์นี้ดูง่ายจัดนะครับแล้วดูเนี่ยหมึกจืดจางไปหมดแล้ว นะครับพี่หมึกด้านหลังเนี่ยเป็นตายางที่จืดจางลงไปหมดแล้ว300นี่เป็นไงราคานะครับราคาแบบกรุบกริบนะครับจอบพ่อเงินพี่ถ้าจอบเนื้อเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับนะคือเนื้อที่2-4 กว่าแน่นอน นี่คือเนื้อหลักและเป็นเนื้อยอดนิยมของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเหลืองอมเขียวทองเหลืองด้านๆแห้งๆนะครับเหลืองอมเขียวทองเหลืองด้านๆแห้งๆนี่คือสไตล์ของจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ นะครับโอ้โหเทพเจ้าแห่งการหล่อโบราณเลยนะ900 บาทนะครับนี่แพงกว่า900นี่กระแสเนื้อยังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะครับเอาแบ่งปันให้นะครับผมเอาแบ่งปันให้องค์นี้เกศบัวตูมครับพี่โอ้โหวัดระฆังยังไงอย่างนั้นนะครับดูง่ายๆและได้เดิมๆนี่พี่เห็นไหมเนี่ยนะครับน่าจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมไหมเนี่ยดูเลยโอ้โหพี่เอ้ยนะครับมันสุดจริงๆนะมันสุดจริงๆนะพี่นะนะครับดูเลยดูคาบเนี่ยนะครับดูคาบดูมวลสารนี่คือมวลสารของวัดระฆังวัดระฆังมวลสารเขาจะจัดจ้านนะพี่นะจัดจ้านกว่าบางขุนพรหมบางขุนพรหมเนื้อจะออกไปทางฟูแบบขาวๆนะครับนะโซนขาวซะมากกว่านะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเป็นก้อนๆๆรอยปูแตกรอยหนอนด้นรอยเซ็ตตัว นะครับร่องรอยเกสรที่หลุดล่อนออกไปนะครับร่องรอยการยุบย่นย่อยนะครับน่าจะเป็นของวัดระฆังแน่นอนล่ะค่าแป้งโรยพิมพ์เดิมๆ900 บาทนะครับพระสวยต้องราคาแบบนี้ครับพี่เลขมงคล900 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นัทนะครับก็จะเป็นของหลวงพ่อสวัยวัดปรีดารามนะครับอันนี้จะเป็น ของหลวงพ่อสวัยนะครับหลวงพ่อสวัยจานแน่นๆเน้นๆเนื้อนะครับนี่ดูรอยจานได้เข้าไปเทียบพิมพ์ดูได้นะพี่นัทใน Google มีบอกเลยนะครับเขี้ยวหลวงพ่อสวัยวัดปรีดารามยังไงก็ขึ้นครับพี่และจานแบบนี้ด้วย นะครับยังไงก็ขึ้นครับพี่และจานแบบนี้ด้วย หลวงพ่อสวัยวัดปรีดาราม นะครับต้องจัดแล้วพี่ นะครับต้องจัดแล้วพี่เจองี้ไม่จัดเหรอนะครับดูง่ายๆเนี่ยเอา900โอ้โหไม่ข้ามพันด้วยนะครับพี่จ๋าไม่ข้ามพันด้วยแล้วก็วัดเกตนะครับวันนี้เนื้อแกร่งนะครับเนื้อเขาจะเน้นไปทางออกทางโซนแกร่งออกขาว นะครับเนื้อจะออกไปทางโซนแกร่งออกขาวและเนื้อสวยมาก เนี่ย แกร่งออกขาวและเนื้อสวยมาก โอ้โหเนื้อสวยจริง นะครับเอา900นะครับ900 บาทนะครับ900แล้วก็ปิดตานะครับปิดตาข้าวต้มมัด นะครับพี่ปิดตาข้าวต้มมัด อันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่ดีวัดบ้านยาง ใช่ไหมเนี่ยปู่ดี โอ้นี้อันนี้เดิมนะ พระแท้นะพี่ดูดิ นี่ เมกะพัดอ่ะมันจะแห้งแล้วมีไขขึ้นอย่างเงี้ย ทำไม่ได้นะครับยังไงก็ทำไม่ได้ทำได้ก็จะส่วนมากก็จะดำๆเรื่อมๆออกวาวๆใช่ไหม ใครที่เคยเล่นเมกะพัดมานะครับน่าจะพอมองออกมั้ง เนี่ยนี่มันเป็นพระบ้านพี่เนี่ยมันไม่ใช่พระทั่วๆไปตามที่พี่เจอกันนะครับมันคนละแบบกันเลย เอา900นะครับข้าวต้มมัด900 บาทนะครับแล้วก็นี่ อันเนี้ยนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเนี่ย เพราะกรอบเขาแตกแล้วด้านหน้าเขาน่าจะหายใจไม่ค่อยออกนะครับคือเขาแตกหมดแล้วเดี๋ยวผมจะตัดเลย นะครับคือเขาแตกแล้วผมจะตัดเลยแล้วกันนะครับ จะตัดให้เด่นเลย นะครับเพราะว่าเขาแตกแล้วอะแล้วเอาไว้ทำไม นี่ตัดออกให้ดูเลยนะครับสดๆเนี่ยตัดให้ดูสดๆเลยนะ นี่ครับนี่ไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปแอปตัดให้ดูเลยเนี่ยถ้ามันตัดง่ายนะแต่ถ้าไหนตัดยากต้องตัดมาก่อนนะครับไหนตัดยากต้องตัดมาก่อน มาเดี๋ยวตัดให้ดูเลยเนี่ยพิมพ์ปั้นนะไม่มีตะเข็บอยู่แล้วพี่เห็นดูไหมเนี่ยไม่มีตะเข็บนะพิมพ์ปั้น ดูดิเม็ดเป็นเม็ดเม็ดเม็ดคือพระเขาแหวนพระเขาใช้จริงอุปคุตองค์เนี้ยดูดิ เสาลิ้นเงินอุ้มหม้อปิดตาประคำเป็นเม็ดนะครับก็อาจจะโดนใช้มาบ้าง พระที่ใช้ช้ำๆคือพระเนี่ยพี่จำไว้เลยนะถ้าสวยนะ ผมระแวงของผมไม่รู้เป็นไรพี่พระอายุเป็นอันนี้อย่างน้อยต้องอายุเป็น100 ปีอะนะครับพี่จะมาแบบมันจะมาใหม่โจ๊ะจ้าอะไรมันก็จะเป็นไปได้เลยว่านะครับ เขาจะเก็บอะไรดีปันนั้นนะครับจะเก็บอะไรดีปันนั้นนะครับอย่างว่าแหละเนาะทางใครทางมันนะครับนะแล้วแต่คนจะเลือกศึกษาและเลือกสะสมแล้วกันเนาะเอาอย่างองค์นี้เอา900อุปคุต900 บาทนะครับรายการสุดท้ายครับพี่องค์นี้อยู่ในกล่องเลยนะวัดระฆังครับพี่ แล้ววัดระฆังองค์นี้มีการลงรักปิดทองมาด้วยนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่นะครับคาบทองยังติดแผ่วๆเลยนะแนวคาบทองยังพอมองเห็นอยู่เลยพี่ นี่คือวัดระฆัง โอ้สวยจริงสวยจริง วัดระฆังนะ เนี่ย สวยจริงครับพี่ดูคราบรักคราบทอง ถ้าดูรักทองออกก็น่าจะมองกันเป็นอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคราบส้มๆอาจจะมีตังอิ้วในการเซ็ตตัวนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของเขา รอยสับรอยตัดนะครับรอยสับรอยตัด องค์นี้ผมเอา900วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ลงรักปิดทองนะครับจัดไปครับพี่นะครับราคานี้นะ <coughs> จัดให้พี่ๆสมาชิกเลย900 บาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ